PIM Knowledge Discovery Podcast.
สวัสดีพี่เพนนะคะ ก็วันนี้มานะมาชวนมานั่งคุยนะคะ แบบไม่เป็นทางการ ซีเรียสแต่ เล่นเล่นนิดหน่อย <laughs> ก็คือมาคุยกันในเรื่องงานเอาเหรอ
นี่เตรียมมาเล่นมากเลยนะ <laughs>
<laughs> ก็ชวนมาคุยผ่านเนื้อหาที่เกี่ยวกับศูนย์ให้คำปรึกษาและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์
อืม
หรือที่เราเรียกว่า PIM HR Excellence Center เนาะนะคะ ในฐานะที่แบบพี่เพนได้บอกว่าได้รับช่วงต่อมาดูแลอยู่ เออ แล้วก็ปีที่ผ่านมาปีสองพันห้าร้อย
อะฮะ ค่ะ
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเรา
อืมค่ะ
เออ ต้องบอกว่าเป็นความสำเร็จ เป็นศูนย์ที่ทำรายได้หนึ่งในสี่ของรายได้อื่น รายได้อื่นของเราคือรายได้บริการวิชาการ รายได้วิจัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
เออ เป็น คือพี่คือหนึ่งในสี่อะ เงินที่พี่หามาได้อะ มันคือหนึ่งในสี่ของรายได้อื่นที่เราหามาได้ ที่ไม่ใช่การเรียนการสอนนะเนาะ
อะฮะ
มันเป็นเรื่องที่น่าเรียนรู้ว่า ทำอะไร ทำไมถึงได้มา จะใช้คำว่าถอดบทเรียนก็ดูจะจริงจังไปแต่จริงๆมันก็คือการที่แบบได้เรียนรู้ผ่านความสำเร็จของคนที่ทำสำเร็จมาแล้วอะ
อา ค่ะ
เผื่อว่ามันก็อาจจะได้เป็นมุมมองที่ทำให้เพื่อนเราในหน่วยงานอื่นๆ business unit อื่นๆ เขาก็อาจจะเกิดเป็นวิธีการเรียนรู้หรือเป็น inspire บางอย่างให้กับเขาอะไรเงี้ย
อืม
วันนี้ก็เลยเชิญพี่เพนมานั่งคุยกันนะ เออ นะคะ คำถามแรกเลย เล่าให้ฟังหน่อยว่า PIM HR Excellence Center หรือเดี๋ยวต่อไปเราจะศูนย์ศูนย์ศูนย์เนี่ยนะ ให้เป็นชื่อเล่นอย่างเงี้ยว่าเราทำอะไร แล้วที่มาที่ไปเป็นทำไมมันถึงมีศูนย์นี้เกิดขึ้นมาที่สถาบันค่ะ
ที่มาที่ไปต้องบอกว่าตอนเข้ามาจอยกับทีมศูนย์ทีมศูนย์เนี่ยก็น่าจะย้อนหลังไปประมาณสัก
อืม
เก้า ปีที่แล้ว คือต้องบอกว่าศูนย์ PIM HR Excellence Center ก็คือก่อตั้งโดยอาจารย์เลิศกับพี่เล็กเนาะ
อืม
แล้วก็ทั้งสองท่านเนี่ยก็คือแบบ
อืม
เอ่อ ตั้งใจที่จะให้ศูนย์เนี้ยมันแบบเติบโต คือถ้าดูรายได้ย้อนหลังอะ คือมัน มันก็มีแต่แบบ เป้าที่พุ่งขึ้น พุ่งขึ้น พุ่งขึ้นในทุกๆปี
อืม
เออแล้วทีเนี้ย
ใช่
พอมาส่งต่อให้ฉัน ความกดดันมันก็มาอยู่ตรงนี้ไง นึกออกปะ คือแบบ
<laughs> นึกออก
เฮ้ย คือดูแลศูนย์นะไม่เท่าไหร่ แต่ต้องดูแลให้เป้ามันก้าวกระโดดเหมือนที่เขาทำมา
อืม อืม
สิ่งที่เป็นความตั้งใจก็คือพี่เล็กอยากให้ เอ่อ ศูนย์เนี้ยมันเติบโต มันสร้างการจดจำ
อืม
เวลาที่องค์กรทุกๆองค์กรอยากจะพัฒนาคน
อืม
อยากจะ develop ในระบบ เอช อาร์ ทั้งหมดก็คือต้องนึกถึง PIM HR Excellence Center
อืม
อันนี้คือความตั้งใจของทั้งอาจารย์เลิศเองนะ ก็พี่เล็กเอง
อืม อืม
ซึ่งนั่นแหละพอมันตกมาอยู่ที่เรา เราก็ต้องสานต่อตรงนี้ ถามว่าบริการหลักๆที่ศูนย์เราทำเลยนะ
อืม อืม
เรายึดหลักการทำงานแบบ partnership approach เนาะ ก็คือทำงานเนี่ยควบคู่กับนักบริหารทรัพยากรบุคคลในองค์กร
อืม
Product หลักๆที่เราทำก็คือ based on ความเชี่ยวชาญในด้านของงาน เอช อาร์ นะ
อืม
สี่ส่วนสำคัญก็คือส่วนแรกคือเรื่องของการพัฒนาระบบ ก็เป็นกึ่งลักษณะงาน consult ที่เราเข้าไป ให้บริการให้คำปรึกษาในองค์กรอ่าไม่ว่าจะเป็นระบบต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับคนเนาะวางแผนกลยุทธ์
อืม อืม
พีเอ็ม
อืม
เอส ก็คือทุกระบบที่อยู่ในงาน
อืม
เอช อาร์
อืม
นะคะส่วนที่สองก็คือเรื่องของการจัด Public Training Public Training เนี่ยจากเดิมเลยอ่ะเราจะมี Product หลักๆก็คือหลักสูตร ซี พี โอ ก็คือ Chief People Officer Program
ซึ่งก็คือหลักสูตรที่เราได้เอ่อ
ที่ฉัน
ได้เข้ามาเรียน <laughs>
ได้เป็นหนึ่งในผู้เรียนฉันเป็นซี พี โอ รุ่นที่สองฉันภาคภูมิใจมาก
เออ เออ
<laughs> นะก็ตอนนี้ตอนนี้รุ่นที่ยี่สิบสองแล้วนะกำลังแบบเออกำลังจะเปิดยี่สิบสามแล้วเนี่ยทุกๆปีเราก็จะจัดสองรุ่นแบบนี้นะคะถามว่าทำไมเรายังคงแบบให้
อ๋อ เหรอ? ค่ะ
ซี พี โอ เนี่ยเป็นหลักสูตรหลักของเราเพราะเราคิดว่าเฮ้ยการจัดหลักสูตร
อืม
Public Training เนี่ยมันเป็นที่มาของงาน Consult มันเป็นที่มาของงาน In-house มันสร้างความรู้จักสร้าง engage แล้วมันทำให้เขาลูกค้านะที่เข้ามาเจอเราอ่ะเขารู้ว่าเฮ้ยเนี่ยเราแบบทำได้ขนาดนี้หรออะไรอย่างเงี้ย
อือๆ ๆ
คือต้องบอกว่าหลายๆครั้งเราเซอร์ไพรส์มากเวลาที่เราออกไปหาลูกค้า
อืม
แบบลูกค้าใหม่ที่เรายังไม่เคย contact กันเลยเขามักจะไม่ค่อยรู้ว่าเฮ้ยเราทำอันนี้ได้นะเขาไม่ค่อยรู้ว่าเอ้ยเราสามารถทำได้มากน้อยขนาดนี้เลยหรออะไรแบบนี้อันนี้ก็คือเป็น
อืม อือๆ ๆ
learning สำคัญที่เราพยายามแบบช่วยกันแก้มาตลอดว่าเราจะมีวิธีการไหนนะที่ทำให้ลูกค้าเขารู้จักเรามากขึ้นทีนี้ส่วนที่สามก็เป็นเรื่องของ in-house in-house training เนี่ยต้องบอกว่าช่วงหลังโควิดที่ผ่านมาเป็นช่วงที่เรามีรายได้จากก้อนนี้สูงมากเหมือนเป็นโอกาสให้กับทางทีมเราในเรื่องของการแบบแสวงหาเงินก้อนนี้เพราะว่าทุกองค์กรอะต้องการแล้วไงต้องการที่จะกลับมาพัฒนาคนให้มันต้องเติบโตหลังจากที่แบบสถานการณ์มันวิกฤตไปนะคือช่วงที่ผ่านมาเราก็เลยแบบได้งาน
อืม อืม อืม
training เนี้ยค่อนข้างเยอะเราก็เลยอาจจะแบบทำให้เราแบบได้หนึ่งในสี่เนาะ <laughs> ของรายได้ปีที่ผ่านมานะคะ
อือๆๆอือ ๆ
ส่วนที่สี่ที่เป็นบริการของเราก็คือเขามี Product อยู่แล้วเขามีความต้องการที่จะพัฒนาหรือเขามีหลักสูตรอยู่แล้วมีโปรแกรมอยู่แล้วแต่ว่าเขาไม่มีวิทยากร
อืม อือๆ อืม อืม
เขาไม่มีคนดำเนินการให้
อืม
เราก็จะยกทีมนั่นแหละเข้าไปเอาซอร์สโปรแกรมพวกนั้นแล้วก็มาดำเนินการจัดให้
พอพูดถึง Product ก่อนเนาะ เราใช้วิธีคิดยังไงในการดีไซน์แต่ละ Product ออกมา อืม
คือต้องบอกว่าเป็นความโชคดีนะ
อืม
ที่ผู้ก่อตั้งอะ
เออ ก็คือท่านอาจารย์เลิศชัยอา
ทั้งอาจารย์เลิศอาจารย์เลิศชัยทางพี่เล็กก็คือเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้อยู่แล้วที่เขาจะช่วยแบบเป็นแบบ
ค่ะ อืม
good idea ให้เราอะแต่เรามีหน้าที่แบบพาให้แบบเออไปถึงตรงนั้นต้องบอกว่า
อืม อืม
เรามีโมเดลที่เป็นสิบเอ็ดระบบทางด้าน เอช อาร์ที่อาจารย์เลิศนะอาจารย์เลิศช่วยช่วยช่วยเขียนไว้แล้วก็บอกว่าเป็นจุดแข็งเป็นเครื่องมือที่เราจะใช้ในการเอาออกไปขายของอืมเราเอาไปพัฒนาองค์กรให้กับลูกค้าแล้วมัน success
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
มันก็มีกระแสบอกต่อมันก็มีแบบสิ่งที่ลูกค้าส่งต่อให้กันและกัน
อืม
เรามักจะพูดเรื่องนี้ซ้ำๆว่าเอ้ยสิบเอ็ดระบบทางด้าน เอช อาร์ มันคือความเชื่อมโยงกันตั้งแต่ระบบการวางแผนกลยุทธ์คนกลยุทธ์ด้านคนก็ต้องล้อกับกลยุทธ์องค์กรเรื่องของการจ่ายก็ต้องเหมาะสมเรื่องของ
อืม
workforce นะทางเรื่องของการจัดสรรกำลังคนเรื่องของ
อืม อืม
อัตรากำลังต่างๆ คือมันจะต้องแบบสอดคล้องกันมานะคะ
อืม
รวมไปถึงเรื่องของเอ่อการวัดผลการพัฒนาไปจนถึงจบที่
อืม
engagement survey ซึ่งทุกๆระบบเรามีความเชี่ยวชาญแล้วเราก็เชื่อมั่นว่าเราทำออกมาได้ดี
อืม
ดีมากๆถึงขั้นที่ลูกค้าประทับใจแล้วก็บอกต่อ
เหมือนง่ายๆว่าเรามี frame
มี framework อ่า
framework ระดับหนึ่งเออ
มีกรอบความคิดระดับหนึ่งอ่า
ที่แบบพยายามดีไซน์ออกมาให้ครบทุกฟังก์ชันของงาน เอช อาร์ นั่นแหละแล้วเราก็ค่อยแบบ
ถูกต้อง tailor made ให้กับองค์กร
เออ
by องค์กร ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับความยืดหยุ่นขึ้นอยู่กับโจทย์
อืม อืม
ขึ้นอยู่กับความต้องการ
อืม
ต่อให้เราใส่ให้ลูกค้าเต็มร้อย แล้วลูกค้าอยากได้ห้าสิบ
อืมอืม
เออมันก็ต้องหาจุดร่วมที่เราจะต้องแบบคุยกันว่า เอ้ย ขนาดนี้นะ คือสิ่งที่ลูกค้ายอมรับได้
อืม
ต้อง tailor made ให้มันเหมาะกับลูกค้าจริงๆอืม
อืมเออนึกภาพออกนึกภาพออกจริงๆเนอะเพราะว่าแน่นอนว่าลูกค้าเราก็มีหลากหลายตั้งแต่บริษัทที่เป็น
ใช
บริษัท่ ข้ามชาตินะเออไปจนถึงโรงงานโรงงานแบบลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่าถูกถูก โรงงาน โรงงานไม่ได้แบบโรงงานธรรมดาแล้วโรงงานแบบต่างจังหวัดเลยอ่ะ
เออด้วย frame หลักของเราก็ยังยึดอยู่แต่ว่าพร้อมที่จะเปลี่ยนตามตาม nature ของเขาเออเนาะทีนี้พอมาพูดถึงลูกค้าเราก็อยากจะรู้ว่าแล้วศูนย์มันเป็นศูนย์บริการวิชาการเราคือศูนย์บริการวิชาการแล้วเราหาลูกค้ายังไงอะเรามีวิธีการ
ค่ะ ศัพท์แสงมันต้องไปตาม nature ของลูกค้าอืม อืม อืม
เอ่อ pattern ในการออกไปหาลูกค้าเรายังไงอะพี่
ที่แยกฝั่งที่เป็นลูกค้าใหม่
อืม
กับฝั่งที่เป็นลูกค้าเก่า
ค่ะ
เมื่อกี้เราพูดแตะไปหน่อยนึงแล้วว่าเรามีจัดหลักสูตร ซี พี โอ เนาะที่เราจะช่วยทำให้เอ่อดึงลูกค้าให้เขารู้จักเรามากขึ้นแต่ต้องบอกว่าหลักสูตร
อ่า อืม
ซี พี โอ เองก็ยังคงเป็นลูกค้าเก่าแบบครึ่งๆอ่ะ องค์กรเดิมแต่สลับคนมาอ่ะก็ยังมาเข้าอยู่สัก
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็คือฝั่งที่เป็นลูกค้าใหม่ แต่อีกส่วนหนึ่งซึ่งซึ่งตอนนี้เราไปในเวนี้มากขึ้นก็คือในเรื่องของการขายของแบบเนียนๆนะคะ
อืม
เรามักจะจับเทรนด์ว่าเอ้ยเทรนด์ของโลก เทรนด์ของประเทศไทย
อืม
เขามุ่งเน้นไปอะไรล่ะ
อืมอืม
เขามุ่งเน้นในเรื่องของการบริหารคนอย่างยกตัวอย่างที่ผ่านมาเป็นเรื่องของ
อืม
Green เอช อาร์ เอ็มอ่า
อ่า
การทำให้แบบ
กรีนก็คือแบบ
ยั่งยืนเออทำให้องค์กรสีเขียวเออ
อ่าซึ่งตอนนี้กำลังพูดถึงมากๆเออ
เราก็จะจับเทรนด์ตรงนี้นะคะ มาถ่ายทอดเป็นองค์ความรู้ มาแชร์ learning ให้กับผู้ที่สนใจ ต้องบอกว่า success มากนะ เกือบสี่ร้อย
อืม
คนที่เข้ามาฟัง
รอบล่าสุดเนี่ยเหรอ
ใช่ สี่ร้อยเนี่ยมี สี่ องค์กรที่ติดต่อให้เราเข้าไปขายของ เราก็ success แล้วนะเออ
มันดีมากแล้วนะเออ
จริงๆ คือแบบว่าอย่างน้อย สี่ร้อย คือรู้จักเรา รู้จัก พี เอ็มแน่นอนอะ
เออ
แน่นอน
อย่างน้อยมันเป็นเหมือนประตูบานหนึ่งที่ทำให้ถ้าเกิดว่าคิดอะไรขึ้นมาแวบมาในหัวก็ได้อะไรแบบเนี้ยเนาะอืม
ถูก เออ เฮ้ยเรื่องนี้ที่นี่ทำนี่หว่า วันนั้นเข้ามาฟัง
เออ
อ่ะมันก็แบบนิดนึงไง
อืมอืม อืม
อ่ะ เราจะใช้หลักการที่แบบเราจะให้ข้อมูล ให้ความรู้
ค่ะ
อ่า เล่าเรื่องแชร์ให้ฟังเป็นแบบเหมือนสัมมนาออนไลน์เลยก็
อืมอืมอืม
เอ่อ เปิดภาพฉายกรอบความคิดโมเดลรูปแบบเครื่องมือเท่าที่เราพอจะแชร์ให้กับลูกค้าได้
อืม ค่ะ
อ่า แต่พอจบเสร็จสิ้นปุ๊บ ทั้งหมดที่เราเล่ามาคุณทำได้ไหม ถ้าคุณทำได้คุณเอาไป apply ทำนะ อันนี้เป็นวิธีการที่เรา
อืม
study มาให้คุณแล้วนะแต่ถ้าคุณทำไม่ได้ล่ะ
อืม
นึกถึงเรา
อืมอ่า
เออเราเข้าไปทำให้ หลังจากจบอะเนาะ หลังจากจบ session การสัมมนาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็จะมีให้เขาประเมินผลกลับมา เออเขาก็จะแบบขอบคุณ
ค่ะ
เออ ได้ไอเดียในการไปพัฒนาต่อ เราก็โอเคไง ถ้าเขาเอาเครื่องมือที่เราเอ่อ study มาให้แล้วเออเหมือนขมวดมาให้แล้วอ่ะแบบนี้นะ
อืมอืม ที่เราเรียบเรียงมาแล้วอ่ะเออเอาไปทำต่อ อืม
ทำได้ก็ทำไป แต่ว่าถ้าทำไม่ได้ก็อยากให้นึกถึงเรา
ค่ะ
เราได้ learning เนี้ยมาจากสถานการณ์โควิด
อืม
เออ โควิดก็ช่วยให้เราแบบคิดได้นะ
อืม
<laughs> คิดมุมนี้ได้นะว่าเอ้ยลองวิธีการนี้
อืม อืม
แต่ต้องบอกว่าเอ่อฝั่งที่เป็นภาครัฐและวิสาหกิจเองเนี่ยหลักหลักการสำคัญเลยนะ
อืม
คือเขายังเน้นเรื่องของ paper อยู่อะ คือการส่งเอกสารไปรษณีย์เข้าไป
อืม
แล้วก็จ่าหน้าซองถึงสามลำดับแรกอะ เรามักจะส่งไปรษณีย์เพื่อประชาสัมพันธ์หลักสูตรหรือว่าแนะนำศูนย์ก็คือสามลำดับ
แปลว่าเรื่องของการทำการตลาดแบบ
อืม
สมัยเก่ายังต้องมีอยู่สำหรับการขายองค์ความรู้แบบนี้อืมอืม
มันยังต้องมีอยู่ ถูกต้อง มันต้องผสมผสานดูถึงความเหมาะสม ว่าเอ๊ะกลุ่มลูกค้าที่เราโฟกัสเป็นใคร และหลักการสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราจะแบบไม่หายไปจากชีวิตลูกค้า
อืม
ต่อให้ลูกค้าในแบบสามปีห้าปีที่แล้วอ่ะที่ซื้อระบบเราไปพัฒนาระบบอ่ะเราก็ยังต้องแบบมี direct ไปถามว่าเออเป็นยังไงติดขัดตรงไหนอยากให้ไปช่วยดูไหมอ่าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม กลับเข้ามาในในฐานะของคนที่เป็นคนทำงานบ้างเออถามทั้งในสองมุมนะในฐานะที่แบบอันหนึ่งเรารับช่วงต่อเพราะเมื่อกี้มีการแตะไว้นิดนึงถึงความความกดดันบางอย่างนะว่าเออเราเป็นเราเป็นศูนย์บริการวิชาการ
อืม อืม
ที่มีเป้าหมายในการหารายได้ใช่ป่ะ
อืม
ภายใต้สถาบันการศึกษาอาถามความรู้สึกของท่านผอ.ก่อนว่าท่านผอ.รู้สึกยังไง
แวบแรกเลยกดดัน
อ่า
<laughs> มันกดดันอยู่แล้ว <laughs> มันหนีคำนี้ไม่ได้เลย
<laughs> มันหนีคำนั้นไม่ได้ใช่ปะเออ
ทั้งเป้าที่เราต้องหา
อืม
หาให้เท่าของเดิมก็ว่าแล้วอะก็ว่ายากแล้วอะต้องหาให้ได้แบบมากกว่าเดิมอีกอะเออแต่คือภายใต้ความกดดันมันเราก็ไม่ได้กดดันคนเดียวเนาะเออเราก็ยังมีทีมข้างหลังมีทีมที่ทีมผู้บริหารที่คอย
อืม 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 อืม
support
อืม
ทีมเอ่อเครือข่ายที่คอยช่วยต้องบอกว่า
อืม
ในมุมที่เราอาจจะได้เปรียบคู่แข่งเนาะเรื่องของการที่เราเป็นสถาบันการศึกษา
อืม
เขาก็จะมองภาพว่าเอ้ยทีมที่เราพาไปเนี่ยเป็นคณาจารย์เป็นผู้ที่จะมาช่วยอ่าเป็นแบบภาพสถาบันการศึกษามันยังคงช่วยนะมันยังคงช่วยส่วนนี้จริงๆบางองค์กรก็แบบอุ๊ยทัดเรามากเลยแบบอาจารย์อาจารย์อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อ่า ค่ะ เพราะความเป็นอาจารย์อ่ะ
ใช่ถูกต้องแต่เราก็มีลูกค้ากลุ่มที่เป็นสถาบันการศึกษาด้วยกันก็มีอ่าหรือแม้กับกลุ่มองค์กรที่เป็นข้ามชาติก็มีเพราะฉะนั้นบริบทของของเราในมุมมองของลูกค้ามันก็อาจจะแตกต่างกัน
อืม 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 อืม
แต่สิ่งสำคัญเลยก็คือลักษณะการทำงานของของศูนย์เราอะเวลาที่เราเข้าไปพัฒนาระบบงานให้กับองค์กรลูกค้าต่างๆอะ
ค่ะ
เราจะทำงานแบบใกล้ชิดกับผู้บริหารใกล้ชิดกับ
อืม
เอช อาร์ เขาเพื่อที่แบบ
อืม
วันหนึ่งเราถอยตัวออกมาหรือเราส่งมอบงานเสร็จแล้วอ่ะเขาก็เอาไปทำต่อได้จริงๆ
อืม
อีกมุมนึงก็คือมุมที่เป็นฝั่งเครือข่ายเอ่อฝั่งเครือข่ายเนี่ยถามว่าช่วยได้เยอะเหมือนกันนะอ่าช่วยได้เยอะเหมือนกันคือในมุมที่เราแบบเอ่ออาจจะขายของหรือตอนเนี้ยเรามีเรามีจะกึ่งๆเป็น
อืม ค่ะ
Product ใหม่ก็ไม่เชิงแต่ว่าเป็น Product ที่เรา tailor-made ให้เฉพาะองค์กรลูกค้าที่หนึ่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเขาจะต้องแบบดูงานแบบสิบที่อ่ะเธอนึกออกปะ
เออเออเอออ่ะอ่ะอ่ะ
แล้วดูงานสิบที่อ่ะอ่ะหนึ่งเราก็อาจจะใช้ในเครือกันบ้างอ่ะช่วยกันดูเอ่อตรงไหนหรือแบบเราจะต้องมี
ค่ะค่ะ อืม
pool ที่แบบเอ่อสามารถวางโปรแกรมสลับสับเปลี่ยนให้
อืม อืม
เราสามารถรองรับลูกค้าได้แบบเนี้ยเออเราก็จะจำเป็นต้องแบบมีตรงนี้ที่แบบมาช่วยเซิร์ฟเราก็
ซึ่งมันเหมือนกับว่ามันก็มีตัวเลือกให้เรามากพอที่เราจะหยิบใช้ประโยชน์ได้จากเครือข่ายของเราใช่ไหมเออมันมีจุดเรียนรู้ที่สำคัญอะไรบ้างจากการทำงานแล้วเราแล้วเราพบเจอความความไม่ได้สำเร็จอาจจะไม่ถึงขนาดล้มเหลวอะแต่มันอาจจะไม่ได้สวยหรูเชื่อว่ามันไม่ได้สวยหรูหรอกเออมันมีจุดเรียนรู้อะไรบ้างจากที่พี่เพนทำตรงนี้มา
อืม อ่าก็ยังได้ใช้บ้างถูก อืม คือต้องบอกว่าจุดเรียนรู้อะจะเรียกว่าจุด fail มันก็กึ่งๆกันนะนะเออมันก็กึ่งๆกัน
อ่ะคืออ่าอ่า มันก็ต้องเรียนรู้จากความล้มเหลวนั่นแหละใช่ไหมเออ
เออถูกต้องมันก็ต้องเรียนรู้จากความล้มเหลวแต่ต้องบอกว่าเอ่อตอนที่เราเริ่มเข้ามาเรียนรู้ประกบอยู่กับทางพี่เล็กเนาะเราก็เห็นแหละว่าเอ้ยหลายๆครั้งก็แบบเสียน้ำตาไปด้วยกันก็มีนะเออก่อนหน้านั้นก็เสียน้ำตาไปด้วยกันแต่พอมาเป็นคน
ค่ะ อืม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 
lead เองมาดูเองแล้วมันเพิ่งรู้ว่าเฮ้ยแม่งแบบมัน
มันอินยิ่งกว่านั้นอีกใช่ไหม
เออมันอินยิ่งกว่านั้นพอเรามาเจอด้วยตัวเองเราจะรู้ว่าเฮ้ยมันไม่ได้ล้มเหลวในจุดเดิมอันนี้พูดถึงสิ่งที่เราเจอแล้วกันนะสิ่งที่เจอในปีการศึกษาที่ผ่านมาเนี่ยมันคือสิ่งที่เราไม่สามารถไป control ได้อะเออถามว่ามันมันล้มเหลวไหมมันไม่ล้มเหลวหรอกมันไม่ได้ล้มเหลวจากจากสิ่งที่เราทำหรือกระบวนการที่เราเคยทำหรือการป้องกันแล้วมันเกิดเคสเดิมมันมันไม่ใช่
อืมอืม อืมอืมอืม ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่มันคือการ fail จากสิ่งที่เราไม่สามารถไป control ได้
อืม
อยู่ๆวันนึงลูกค้าตกลงซื้อกันเรียบร้อยแล้วกำลังจะนะลงนงลงนามสัญญาจ้างทุกอย่างก็เปลี่ยนได้
อ่ะ อ่ะ อืม
คือตอนนั้นอะเราอะคำนวณไว้แล้วเราคำที่เรากล้าที่จะแบบสื่อสารต่อหน้าผู้บริหารหรือแบบ commit ว่าเฮ้ยสามสิบล้านเว้ยอะไรอย่างเงี้ยคือเราแบบคำนวณไว้ในใจแล้วแหละว่ามันไปถึง
อืมอืม ค่ะ
แต่พอวันสถานการณ์มันเปลี่ยนเวลามันเปลี่ยนไอ้สิ่งที่เราตั้งเป้าไว้อะอยู่ๆมันก็แบบเปลี่ยนไปไงแต่มันเปลี่ยนในมุมที่ไม่ใช่ว่าเอ้ยกระบวนการเราไม่ดีหรือ
อืม อืม อืม
Product เรามันไม่พรีเมียมหรือของมันขายไม่ออกมันไม่ใช่
อืมอืมอืม อืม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 
แต่มันคือเหตุการณ์ที่เราไม่สามารถ control ได้จริงๆเอออยู่ๆเงินที่เราประกาศว่าสามสิบล้านหายไปสิบล้านเฮ้ยมันก็คือแบบก็ต้องถอยกลับมาแล้วก็แบบคุยกันอะเราไม่ไปภาวะพะวงกับไอ้สิ่งที่มันหายแล้วแต่กลับมาคุยกันว่าเฮ้ยแล้วยังไงต่อแผนสำรองที่เราวางไว้
อืมอืม เออ อืมอืม
Product ที่เราคิดว่าเราจะเอาออกมาขายหรือเทรนอะไรที่มันกำลังจะเข้ามาเราหยิบตรงนั้นมาปั้น
อืม
Product ขายไหม
แปลว่า learning ที่สำคัญที่ได้ตอนเวลาที่เราเกิดสถานการณ์ของการแบบ การของความล้มเหลวอะของความล้มเหลวนะมันก็คือการที่เราต้องต้องตั้งรับให้ดีแหละมันต้องมีสติใช่ไหมต้องมีสติอืม
เออ ถูก ใช่เออ ต้องพร้อมแบบ เออ เอาของที่แบบอยู่ในมือเรา แล้วแบบเอามาปั้นมาใส่ความพรีเมียมเอาออกไปขายใหม่ พอทุกอย่างมันแบบตัดชุบปุ๊บ แผนตรงเนี้ยมันต้องถูกยกเอาขึ้นมาทำก่อน
อ่าโอเค
อ่ะมันต้องแบบ เฮ้ย พร้อม พร้อมที่จะออกขายแทนเลยเออ
ตอนนี้แล้วแหละแทนที่จะแบบอีกสามเดือน launch ใหม่ตอนเนี้ย
ไปขายปลายปีก็ไม่ได้ ต้องขายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม ต้องเอาแบบอย่างนั้น
เราเรียนรู้ผ่านความล้มเหลวจนเราสำเร็จเราอาจจะไม่ใช่แบบว่าโหได้ร้อยล้านตอนนี้พี่เพนคิดว่าเรามี
อืม
key success อะไรที่มันทำให้เราสำเร็จได้จนถึงวันเนี้ย
Key Success จริงๆเหรอ ไม่ยากเลยนะ
อืม อืม
ก็ลงมือทำอ่ะ
อืม
เออ คือต่อให้แบบมันสวยหรูแค่ไหน หรือแบบมันมีกลยุทธ์ที่ดี มันการวางรูปแบบ หรือมันแบบมีลูกค้ารออยู่ในมืออะไรก็แล้วแต่
อืม อืมอืม
แต่เราไม่คิดจะปั้นออกมาให้มันพรีเมียม แล้วเอาออกไปขายอ่ะ
อืม
เออ มันก็ มันก็ไม่ success อ่ะ ยังไงมันก็ไม่ success แน่นอน ก็คือ key ของศูนย์ก็คือแบบลงมือทำจริงๆอ่ะเออ
อืม
เราต้องลงมือทำจริงๆอ่ะ
แล้วภายใต้สมมติว่าโอเคเราเรามีใจ
อืม
ที่เราจะทำแล้ว
อืม
คือว่าสิ่งที่อยู่หลังจากใจอ่ะเออมันต้องมีอะไรอีกบ้างเออ
เอาจริงๆนะ
เออ
ก็ต้องมีคน support ป่ะเออ <laughs> มันก็ต้องมีคนอยู่ข้างหลังที่คอยแบบ
เออ อืม
เอ้ย ผลักดัน แล้วคอยแบบสนับสนุน เออคอย support ทุกครั้งเวลาที่เราล้มเหลวอะ
อืมอืม
ไม่เคยมีใครมาบอกว่า เอ้ย หยุด หยุดแล้วนะ พอได้แล้ว
พอเหอะเออเอออย่าทำเลย
เรื่องนี้ไม่ควรแล้วนะอย่าทำนะ อะไร ไม่มี
อืม
มีแต่บอกว่า เอ้ย ไม่เป็นไร มันคือ learning
อืม
เออ มันคือ learning หรือแม้กระทั่งบอกว่า เรื่องแบบนี้เราอย่าไปสู้ อะไรที่มันแบบ
อืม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 
มันไม่เคลียร์ อะไรที่มันไม่ชัดเจน
อืม
เราอย่าไปสู้ อย่าไปเสียดายเงินที่มันหายไป โดยที่เราจะต้องแบบไม่โอเค หรือแบบ
อืม
เหมือนที่บอกว่าพอมัน uncontrol เราจะแบบไม่รู้เลยว่า เอ้ย มันจะเกิดเคสอะไรขึ้น มันก็เลยทำให้แบบเราก็ยังมี passion ที่เราจะเดินหน้าต่อ คือต้องบอกว่าทีมก็น่ารักนะ
เออ
เออ น้องๆทุกคนน่ารัก ทีมเราอะมักจะสร้างบรรยากาศที่มันเหมือนแบบพวกบ้า
เออเออมันต้องเป็นการรวมกลุ่มของคนที่มันมีแบบ
<laughs> นึกออกว่าเออเป็นแบบ ถูก เลือดเดียวกันน่ะเออ
เออไหม
ใช่ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะ คือการที่เราแบบจะรวมทีมหรือว่าเราจะลงมือทำอะไรไปด้วยกันน่ะ
อืม อืม
คือมันต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวอะ แล้วก็ต้องบอกว่าน้องๆในทีมอะ
อืม
เหมือนทุกวันมันคือสวนสนุกอะ มันก็มีทั้งแบบหัวเราะเฮฮาบ้า
เออแล้วก็
ร้องไห้ทะเลาะกันก็มี
เออ เออ
เออ มันเป็นบรรยากาศอยู่แล้ว
อืม
ตกลงมาจากสไลเดอร์ มันก็เจ็บอะเออเจ็บเสร็จแล้วยังไงอะ
อืม
ก็แผลหายก็ลุกขึ้นไป ก็เท่านั้นเอง
อืมอืม
เออ มันก็เป็นมันก็เป็นบรรยากาศของการทำงานที่มันสนุกสนานไปด้วยกัน เออ เล่นกันเป็นทีม
อืม
ก็คือก็ไม่มีใครฉายเดี่ยวลงไปเล่นคนเดียวแน่นอนอยู่แล้วอืม
อืม อืม พี่เพนคิดว่า Product ไหม Product เป็นเป็น Key Success หนึ่งของของเราด้วยไหมอืม
สำคัญ อืม Product คือสิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะชูขึ้นไปอยู่ข้างบนว่า เฮ้ยอันเนี้ยคือฉัน
อืมอืม
อันเนี้ยคือ
อืม
PIM HR Excellence Center
อืม
ต้องบอกว่า Product กับที่มันจะขายได้แพง เออ ขายได้ดี ก
อืม
็คือเรื่องของความพรีเมียม
อืม
หลายครั้งที่เรา learning จากลูกค้าว่าลูกค้ามองว่าของถูกคือของที่ไม่มีคุณภาพ
อืมอืมอืม
อืมของที่มีคุณภาพมันควรคือของแพง
อืมอืม
อืมอันเนี้ยคือภาพจำลูกค้าก็แบบนี้ก็มี เพราะฉะนั้น เราเองก็คือต้องทำของของเราให้มันเป็นพรีเมียมจริงๆเออแล้วเราก็ตั้งราคาที่มันสมน้ำสมเนื้อกับ
อืม
Product ของเราอืม
อืมก็พรีเมียมทั้งในแง่ของการ tailor-made ให้แล้วก็พรีเมียมทั้งในแง่ของการดูแล
ถูกต้อง ถูกต้อง
แบบไม่มีที่สิ้นสุด
ใช่ค่ะ
นะคะก็วันนี้น่าจะเมากันพอหอมปากหอมคอนะ
อืม จบแล้วเหรอ อุ๊ย เมาต่อได้นะเมาเมาได้ยาวๆเลยนะ
แล้วต่อได้นะ <laughs> เมากันพอหอมปากหอมคอ
อา
ก็ต้องขอบคุณพี่เพนนะคะ ต้องขอบคุณก่อนต้องขอบคุณพี่เพนนะคะ
อาค่ะ
ที่มา ถ่ายทอด เขาเรียกว่าวิธีการกระบวนการแล้วก็
อืม
key success บางอย่างที่ให้เป็น learning เชื่อว่าแบบว่าจริงๆต้องบอกว่าเราก็ไม่ถึงขนาดที่เราจะต้องอาจหาญว่าเราเป็นผู้
เออ
ผู้เก่งกาจอะไรอย่างเนาะ แต่เพียงแค่ว่าเป็นเรื่องเล่าผ่านประสบการณ์ส่วนหนึ่งของผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง
อืมๆอุ๊ยจ้ะถูกต้อง <chuckles>
ใช่ไหม ที่ได้มาเล่าให้ให้คนอื่นได้ฟังแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเผื่อว่าถ้าเผื่อใครเขาเข้ามาดูเขาก็จะได้เผื่อว่าเป็น
อาโอเค
เป็นแรงบันดาลใจก็อาจจะเวอร์ไปแต่อาจจะเป็นจุดเรียนรู้ร่วมกันแล้วกันเนาะ
ใครดูแล้วอยากจะมาคุยนอกรอบมาได้เลยนะเออมาได้
เออต้องอย่างนี้อย่างนี้ แบบมาแบบเฮ้ยขอ insight อีกนิดนึงว่าเออ
อืม
เจ้านี้เป็นยังไงถ้าต้องดูแลลูกค้าภาครัฐเป็นยังไงก็ค่อยว่ากันเนาะ
อา ใครอยากจะยื่น bid งานหน่วยงานองค์กรภาครัฐอี
อ่า
จี พี อาระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐมาได้เลยที่ศูนย์
เออ ซึ่งเป็นระบบที่แบบจะพาเราไปถึงเข้าถึงรัฐให้ได้ใช่ไหมเออก็สามารถคุยได้
เฉพาะ ถูกต้อง ใช่ค่ะ ถูกต้องใช่ค่ะมาได้แนะนำได้พาทำได้อืม
อืม จับมือทำ
จับมือทำ
ไม่คิดเงิน
คิดบ้างโอ๊ย
อ่
<laughs> ก็ถ้ามากันเองก็ไม่คิดไงเออจับมือทำข้างนอกอะคิดแต่ถ้าข้างในไม่คิด
า อ่ะ โอเค ได้โอเคขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
<chuckles> โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
PIM Knowledge Discovery Podcast.